คำสั่งต่อไปเนี่ยก็คือ ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยบอกว่า ให้แสดงฐานะการเงินก็คืองบแสดงฐานะการเงินนะครับของห้างหุ้นส่วนณวันที่หนึ่งมีนาคือณวันที่มีการรับโอนสินทรัพย์หนี้สินทุนมานะครับ ให้แสดงข้อมูล ผมก็จะ จะทำงบแสดงฐานะการเงิน การจะทำงบแสดงฐานะการเงินเนี่ย ก็จะทำตรงนี้แล้วกันนะครับ งบแสดงฐานะการเงินของห้างหุ้นส่วนสองสามนะครับ งบแสดงฐานะการเงิน ก็คือณวันที่หนึ่งมีนาคมปีห้าสิบนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สินทรัพย์ก่อน เริ่มที่สินทรัพย์ก่อนนะครับ เริ่มที่สินทรัพย์นั้นประเภทของมันก็คือสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนมีอะไรบ้าง สินทรัพย์หมุนเวียน เราไล่ตั้งแต่ข้อมูลของล้านสองก่อนเลย เนี่ยนะฮะล้านสอง มีข้อมูลตรงนี้ที่โอนมาให้กับล้านสามใช่ไหมครับ ดังนั้น ผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่ข้อมูลที่เป็นของล้านสองนะฮะเงินสดของล้านสอง เงินสดของล้านสองมีสามหมื่น ตรงนี้คือสามหมื่น เงินสดของล้านสามนั้นมีเท่ากับสี่หมื่นนะครับถ้าเราไปดูในงบแสดงฐานะการเงิน ดังนั้นก็บวกสี่หมื่น ก็จะต้องมีข้อมูลของสองและสามรวมกันนะฮะ ที่อยู่ในงบแสดงฐานะการเงินดังนั้นรวมกันเป็นเจ็ดหมื่น เนี่ยนะฮะ ผมทำโดยอิงจากข้อมูลของล้านสองก่อน ต่อไปลูกหนี้นะฮะถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ลูกหนี้ ลูกหนี้ของล้านสองมีเท่าไหร่ครับ มีหกหมื่น หกหมื่นก็ต้องบวกกับลูกหนี้ของล้านสาม ลูกหนี้ของล้านสามไปดูในงบแสดงฐานะการเงินนะฮะ ล้านสามนั้นในงบแสดงฐานะการเงินมีห้าหมื่น ก็ โชว์บวกไปอีกห้าหมื่นนะครับของล้านสาม ก็กลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับลูกหนี้ ต่อไปนะครับเมื่อมีลูกหนี้แล้วก็ต้องมีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ค่าเผื่อ หนี้ ค่าเผื่อหนี้เนี่ย ของล้านสองมีเท่าไหร่ ของล้านสองเนี่ยมีเท่ากับ สามพัน แล้วล้านสามล่ะครับมีเท่าไหร่ ถ้าเราไปดูในข้อมูลที่เราเคยลงบันทึกบัญชีล้านสามนะครับ ล้านสามเนี่ยเคยมีการปรับมูลค่า ด้วยยอด เท่ากับ สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับค่าเผื่อเราเคยมีการปรับมูลค่าของล้านสามเท่ากับ สองพันห้าร้อย นะครับในชื่อของค่าเผื่อดังนั้นก็ต้องไปบวกกับ สองพันห้าร้อย ลองไปดูในสมุดบัญชีนะครับ ค่าเผื่อของล้านสามนั้นเคยปรับ สองพันห้าร้อย ดังนั้นรวมกัน ก็คือ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะต้องเอาลูกหนี้ไปลบกับ ค่าเผื่อนะครับ ถ้าเกิดเราจะทำให้มันดูเห็นชัดเจนก็คือการนำ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ที่เป็นลูกหนี้นะครับไปลบกับ ห้าพันห้าร้อย แล้วออกยอดมาเป็นยอดลูกหนี้สุทธินะครับ เอา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลบ ห้าพันห้าร้อย กลายเป็น หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อย เป็นยอดลูกหนี้สุทธินะครับ เมื่อจบลูกหนี้แล้วนะฮะตัวต่อไปที่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนก็คือสินค้าครับ สินค้า สินค้าของร้านสองเนี่ยมีเท่ากับ ห้าหมื่น ก็ต้องบวกกับสินค้าของร้านสามนะครับ สินค้าของร้านสามเนี่ย ในงบ มีเท่ากับ ห้าหมื่น นะฮะสินค้าของร้านสามมี ห้าหมื่น แต่ว่า ในตัวสินค้าของร้านสามเนี่ยเคยมีการปรับลดยอดไป ห้าพัน นะครับ แล้วก็เหลือแค่เพียง สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ ดังนั้นยอดของสินค้าของร้านสามนั้นก็มีแค่เพียง สี่หมื่นห้าพัน คือเคยปรับมูลค่าของสินค้าของร้านสามออกไป ห้าพัน ก็เลยเหลือ สี่หมื่นห้าพัน เอามารวมกันก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน สินค้า ตัวต่อไปนะฮะที่ยังเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ก็คือ ค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ซึ่งร้านสองเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าแต่ร้านสามเนี่ยมีเราเคยมีการปรับปรุง ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าของร้านสามให้เกิดขึ้นในบัญชีนะครับ เคยปรับปรุงแล้วนะฮะ ซึ่งตอนที่ปรับปรุงเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเกิดขึ้นของร้านสามเนี่ยเท่ากับห้าร้อยค่าใช้จ่ายล่วงหน้านั้นถือเป็นสินทรัพย์นะครับดังนั้นก็ต้องโชว์อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะฮะถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน เรียกว่าค่าใช้จ่าย ล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายล่วงหน้ามีเท่ากับห้าร้อย เป็นของร้านสามเพียงร้านเดียวนะครับร้านสองไม่มีค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวสินทรัพย์หมุนเวียนที่เป็นของงบของห้างหุ้นส่วนคราวนี้เราก็รวมยอดครับ รวมยอดที่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ก็จะนำ เจ็ดหมื่น บวก หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อย บวก เก้าหมื่นห้าพัน บวก ห้าร้อย จะได้กับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท สองแสนเจ็ดหมื่น บาทมันคืออะไร สองแสนเจ็ดหมื่น บาทก็คือ รวมสินทรัพย์หมุนเวียนนั่นเอง เนี่ยนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนรวม สองแสนเจ็ดหมื่น ต่อไปหัวข้อต่อไปก็คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนครับ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเราก็ไล่ตั้งแต่ล้านสองก่อนเลยนะครับ ตัวแรกเลยก็คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ของล้านสองเนี่ยมีเท่ากับ ห้าหมื่น แล้วก็ต้องไปบวกกับอุปกรณ์ของล้านสามนะครับ ไปดูในงบแสดงฐานะการเงิน อุปกรณ์ของล้านสามนั้นมีเท่ากับ หกหมื่น ดังนั้นก็บวกไปอีก หกหมื่น ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตัวต่อไปที่มาคู่กันของอุปกรณ์ก็คือค่าเสื่อมสะสม เป็นตัวหักนะครับ หักด้วยค่าเสื่อมสะสม ค่าเสื่อมสะสมเนี่ย ของล้านสองเนี่ย มีเท่ากับ หนึ่งหมื่น แล้วล้านสามมีเท่ากับเท่าไหร่ครับ ดูในงบนะครับ ล้านสามเนี่ยมีค่าเสื่อมอุปกรณ์เท่ากับ สามหมื่น ก็เอาไปบวกกับ สามหมื่น นะครับ ทั้งหมดก็คือ สี่หมื่น นั่นเองแต่ว่าเราออกเป็นยอดสุทธินะครับดังนั้น ผมจะทำอย่างนี้นะครับ ก็คือแสดงยอด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ที่เป็นราคาทุนของอุปกรณ์ แล้วลบด้วยยอด สี่หมื่น เนี่ยนะครับ ลบกันแล้วก็คือ เจ็ดหมื่น นั่นเอง เจ็ดหมื่น เป็นยอดสุทธิ ของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ คราวนี้เราได้แล้ว สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนกับสินทรัพย์หมุนเวียนนะฮะเอามารวมกัน หมดแล้วนะครับในส่วนของสินทรัพย์เอามันมารวมกันสองตัวนี้ มารวมกันเลยนะครับ เนี่ยสองตัวนี้รวมกัน ก็กลายเป็นยอดรวมของสินทรัพย์ทั้งสิ้นก็คือ สามแสนสี่หมื่น บาท รวม สินทรัพย์ ต่อไปมาดูในส่วนของหนี้สินและส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนบ้างนะครับ หนี้สิน และ ส่วนของ ผู้เป็นหุ้นส่วน ก็คือบัญชีหมวดสองและบัญชีหมวดสามนะครับหัวข้อแรกก็คือหนี้สินหมุนเวียนก่อน หนี้สิน หมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียนเนี่ยของร้านสองนั้นมีเจ้าหนี้ห้าหมื่น เจ้าหนี้ มีห้าหมื่นนะครับ แล้วเจ้าหนี้ของร้านสามมีเท่าไหร่ครับไปดูในงบแสดงฐานะการเงิน เจ้าหนี้ของร้านสามมีเท่ากับหกหมื่น เราก็บวกกับหกหมื่นด้วยนะครับของร้านสามหกหมื่น รวมกันก็คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ยอดสุทธินะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ต่อไป มีตั๋วเงินจ่ายหนึ่งหมื่น ตั๋วเงินจ่ายเป็นหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ตั๋วเงินจ่าย มีของร้านสองหนึ่งหมื่น ของร้านสามดูในงบนะครับ ร้านสามมีตั๋วเงินจ่ายสองหมื่น บวกสองหมื่น เป็นสามหมื่นนะครับตั๋วเงินจ่าย มี หนี้สินอีกไหมครับที่เป็นหนี้สินหมุนเวียน ก็มีหนี้สินหมุนเวียนอีกตัวหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายค้างจ่ายของร้านสอง ค่าใช้จ่าย ค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเนี่ย มีของร้านสองอย่างเดียวนะครับเท่ากับสี่ร้อย ของร้านสามไม่มีนะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับ หนี้สินนะครับ ก็รวมยอดหนี้สิน เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อย นี่ก็คือรวมหนี้สินหมุนเวียน ซึ่งในโจทย์ข้อนี้ไม่มีหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับดังนั้นหนี้สินก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อย ดังนั้นหัวข้อต่อไปก็เป็นหัวข้อของ ส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับ ส่วนของ ผู้เป็นหุ้นส่วน ส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนก็มีทุนอยู่ด้วยกัน สองคนนะครับก็คือทุนสองกับทุนสามนะครับ ทุน สอง กับทุน ของสามมีสองคนคราวนี้ทุนสองมีเท่ากับเท่าไหร่ครับทุนสองก็ดูได้จากตรงนี้เลย ที่สองเขาโอนมาให้กับห้างเนี่ย หนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์ศูนย์ นี่คือทุนของสอง ส่วนทุนของสามนั้นดูได้อย่างไร ทุนของสามเนี่ย ต้องมีการคำนวณนิดนึงนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยณวันที่หนึ่งมีนาคมปีห้าสิบเนี่ยทุนของสามเนี่ยมีอยู่เท่ากับ เก้าหมื่น แล้วตอนที่มีการ ปรับมูลค่าสินทรัพย์หนี้สินทุน ของสามเนี่ยนะฮะมันจะมีผลต่างซึ่งทำให้ทุนของสามเนี่ยอยู่ทางด้านเดบิต เจ็ดพัน เมื่อทุนอยู่ทางด้านเดบิตก็เป็นการลดยอดทุน การลดยอดก็คือการหัก เจ็ดพัน เอา เก้าหมื่น ลบกับ เจ็ดพัน นะครับ ก็จะเหลือเท่ากับ แปดหมื่นสามพัน ซึ่งเป็นทุนของสาม แปดหมื่นสามพัน ทุนมีแค่นี้เองนะฮะดังนั้นเราก็รวมยอดทุน รวม ส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วน เอามารวมกันก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย ไอ้ตัวนี้นะฮะคือตัวทุน เราก็เอาหนี้สิน ไปบวกกับทุน ก็จะกลายเป็นยอดรวมของทั้งสิ้นก็คือ ตามหัวข้อนี้เลยที่บอกว่าหนี้สินและส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนนะฮะเอามันมารวมกัน รวมกันก็คือ สามแสนสี่หมื่น บาท ตัวนี้ฮะ ก็คือรวม หนี้สิน และ ส่วนของผู้ เป็น หุ้นส่วน เราก็จะเห็นว่าไงครับสินทรัพย์ สามแสนสี่หมื่น ก็เท่ากับหนี้สินกับ ทุนรวมกันก็ สามแสนสี่หมื่น เท่ากันเห็นไหมฮะเท่ากัน ก็แปลว่าเราทำถูกต้องนะครับ นี่คือคำสั่งข้อที่สามนะครับให้ทำงบแสดงฐานะการเงินของห้างหุ้นส่วน สอง สาม ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ